สวัสดีค่ะ วันนี้มันหยุดเนาะเรามาเตรียมเสื้อผ้าไปทำงานกัน รีดผ้าขาวให้ขาวสมใจ อันนี้เป็นเสื้อทำงานของผึ้งนะคะ ก็ผ่านการซักด้วยมือ อันนี้ซักด้วยมือนะคะ ซักผ้าขาวให้ขาวสมใจเนี่ย มันต้องเริ่มมาจากการซักผ้าก่อนเนาะ แล้วก็รีดผ้า ซักผ้าขาวของน้องผึ้งนะคะ จะไม่ซักเครื่อง จะเป็นการแช่ก่อนเลย แล้วก็ไม่ซักเสื้อขาวที่เพิ่งใช้ทำงานเนี่ย หรือว่าเสื้อขาวเสื้อยืดที่เพิ่งใส่เนี่ย เอาไปแช่รวมกันกับผ้าสี เราจะแช่ผ้าขาวอย่างเดียว แช่ก็จะประมาณ1-2 ชั่วโมงก็แล้วแต่เนาะ แล้วก็ขยี้มือแล้วก็ไปปั่นแห้ง แล้วก็ตากแดดเอา ส่วนน้ำยาปรับผ้านุ่มผึ้งก็ไม่ใช้เนาะ เพราะว่าสารเคมีมันเยอะ ก็ลดละเลี่ยงบ้าง เพื่อนๆก็ลองไปดูนะ เนี่ยมันก็หอมแดง เดี๋ยวมารีดผ้ากัน รีดผ้าขาวเนี่ย มันจะส่วนใหญ่จะเห็นว่ามันจะเกิดรอยด่างเนาะ แต่ว่าผึ้งก็ใช้วิธีแบบนี้ แต่ส่วนท่านใดเพื่อนๆสะดวกก็ส่งร้านซักรีดได้นะจ๊ะ แล้วซักรีดเขาก็จะมีวิธีป้องกัน แต่ว่าต้องเป็นร้านซักแห้งเนาะ ถ้าเป็นร้านซักแห้งเนี่ยเขาจะคลุมผ้าแล้วก็รีดเตารีดไอน้ำ ผึ้งก็ใช้เตารีดไอน้ำเหมือนกันเนาะ แบบเติมน้ำต่างหาก ก็ลองดูเพื่อนๆเอาที่สะดวกนะ ส่วนท่านใดไม่สะดวกเนี่ยก็รีดปกติได้เลย เดี๋ยวมาทำตามกันว่ารีดแบบไหนเนาะ เริ่มกันที่ด้านในค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ถ้าเป็นกางเกงเพื่อนก็รีดด้านในเหมือนเดิม เสื้อขาวก็เหมือนกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกึ่งเสื้อสูทอันนี้ก็ ประมาณนี้ อันนี้ต้องระวังนิดหนึ่งเนาะ เพราะว่าปกติแล้วมันต้องส่งรีดร้านสูทแหละ ผ้านี้เพิ่งมารีดเองแล้ว เสื้อตัวนี้ใช้มาประมาณ6 ปีแล้วนะ อันนี้เนาะ เพราะว่าเสื้อสูทเนี่ยเขาจะซับในด้วยผ้าซับใน มันจะทำให้รีดแล้วมันติดเนาะ เราก็รีดในส่วนที่เรารีดได้ อันนี้ผึ้งก็จะใช้เตารีดไอน้ำเนาะ แบ่งโซนให้ดีๆ รีดด้านในก่อนนะคะ ค่อยๆเพิ่มไป เขาเรียกว่าค่อยๆเพิ่มความแรงของไอน้ำ แล้วก็เพิ่มความร้อนของน้ำไปเรื่อยๆเนาะ รีดไปเลยค่ะด้านในนะคะ ด้านในเนี่ยสามารถรีดกดๆได้เลย ตอนนี้เราพอไปรีดด้านนอกเนี่ย มันก็ทำให้รีดง่ายขึ้น เทคนิคนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นกระโปรงที่มีซับใน หรือว่าไม่มีซับใน เอามารีดแบบนี้ได้นะคะ ผ้าก็อยู่ทรงสวย เหมือนเดิมค่ะ เรารีดไปเลย รีดด้านในเนาะ ซึ่งนี้ต้องรีดระวังนิดหนึ่งเพราะมันซับทั้งตัว ตัดแบบเสื้อสูทนะคะที่แบบนี้ ก็ค่อนข้างรักเลย ใส่มาหลายปีแล้วตัวนี้ยังขาวอยู่เลย นิ่มไป ลองดูนะคะ ลองใช้วิธีนี้ไปรีดดู รีดข้างในก่อน เดี๋ยวเรามารีดข้างนอกกันนะคะ ในส่วนคอเสื้อนะคะ เพิ่งก็จะมารีด ข้างหลัง เพราะเวลาใส่เนี่ยมันเป็นรอยพับเราจะมองหาว่าไม่เจอ แต่ถ้าเรารีดข้างในเลยทีเดียวเนี่ยมันจะเป็นรอยด่าง แล้วก็พอเวลาพับปกเสื้อออกมาเนี่ยมันก็จะไม่สวย เรารีดข้างหลังเลยนะคะ รีดบริเวณด้านหลัง ด้านในตรงนี้มันจะไม่รีด ถ้ารีดแล้วเดี๋ยวก็เอาผ้ามาลองทับอีกทีหนึ่ง แต่ด้านหลังเนี่ยลงเตารีดได้เลย ดูเหมือนยุ่งวุ่นวายเนาะ แต่เปล่าเลยเนาะ ผ้าเราก็จะใช้ได้นาน อันนี้เดี๋ยวเพิ่งจะมารีดข้างนอกกันนะ ซึ่งตัวนี้รีดไม่ยากค่ะ เทคนิคก็คือถ้าเราตัดผ้ามาแล้วเนี่ย อย่างเสื้อกาวที่เพิ่งใส่ พอตัดออกมาปุ๊บ เพิ่งจะยังไม่ใส่เลยทันทีนะคะ เพิ่งจะเอาไปที่ร้านซักรีดก่อน ครั้งแรกเลยนะ จะไปซักรีดที่ร้านซักรีดเลย ร้านซักแห้งเลยนะ ร้านซักแห้ง เพราะว่า มันจะทำให้ตะเข็บนี่มันอยู่ตัว พอตะเข็บมันอยู่ตัวแล้วเนี่ย เรามารีดเองเนี่ย มันก็จะสูงทรงสวย แล้วก็ใส่ไปสัก 5-6 เดือนแล้วปีละครั้งก็ได้ เราก็เอา เสื้อของเราเนี่ยแหละ ไปส่งร้านซักแห้งสักครั้งหนึ่ง มันก็จะทำให้แบบว่าอยู่ทรงสวยไง นี่คือเทคนิคของพึ่งเนาะ เพราะว่าเสื้อพึ่งจะตัดทุกตัวเนาะ เสื้อทำงานนะคะ ก็จะตัด
แล้วก็จะไปส่งซักรีดแบบนี้ ซักแห้งหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นก็จะมารีดเอง ส่วนตอนนี้ไม่ค่อยได้ไปไม่ได้ไปร้านซักรีดซักแห้งแล้วนะคะ เพราะว่าหลายปีแล้ว เรามารีดเอง ทรงก็สวยกริบเลยนะ เพราะว่าเสียตังค์แค่ครั้งแรก ในการรีดไอน้ำครั้งแรกแหละซักแห้งเนี่ย กลีบ มันจะคงตัวนะแล้วเสื้อผ้าเนี่ยจะรีดง่าย เราเสียเงินแค่ครั้งแรกครั้งเดียว แต่เพื่อนๆท่านใดสะดวกก็ไปได้เลยนะ ผ้าขาวก็รีดครั้งหนึ่งก็50 บาท แต่ว่าเราสามารถทำได้เนาะ นี่ มันก็จะกริบเลยแหละ พอเสื้อตัวนี้ผ่านการ ซักรีด แบบซักแห้งเนี่ยมาหลายครั้ง น่าจะอยู่ประมาณสัก5-6 ครั้งได้ ช่วงที่ตัดออกมาใหม่ๆเนาะ กลีบมันทรงตัวเลยล่ะ นี่ให้เพื่อนดูไหมมันจะเรียบ เนี่ยแค่รีดปกติเองขาว แล้วพูดถึงถ้ามันเรียบ100%นะสู้ร้านซักแห้งเขาไม่ได้หรอก เพราะว่าเตารีดเขาใช้เตารีดใหญ่ เราใช้เตารีดเล็กเตารีดเขาใหญ่มากหน้าไปทีหนึ่งเนี่ยปุ๊บเลย แต่วิธีนี้ก็จะใช้ได้นะ เนี่ยใช้ผ้าคลุมลงไปแล้วก็รีดผ่านไปเลย มันก็จะไม่มีรอยค่ะ เสร็จแล้ว มันเสร็จไวมาก แนะนำผ้าที่คลุมเนี่ยขอให้เป็นผ้าขาวๆเนาะ เดี๋ยวผ้าสีมาเละ มานาบนะ เดี๋ยวสีมันติดเคยมาแล้วค่ะ ใช้ผ้าเช็ดหน้าที่มันเป็นแบบว่าอะไรผ้าพิมพ์เนี้ย แย่เลย ถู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  เสร็จแล้ว รีดได้ไม่ยาก เนี่ย ส่วนตรงนี้ที่เป็นรอยพับส่วนที่เป็นรอยพับตรงเนี้ย เวลารีดนะ เราก็นาบ กับโต๊ะได้เลยเนาะแล้วก็ ใช้ผ้าคลุม ใช้ผ้าเช็ดหน้าในนาบส่วนนี้แล้วรีด ถ้าเราวางแล้วก็รีดไปรีดเนี่ยมันก็จะเป็นรอยไม่สวย เดี๋ยวทำให้เพื่อนๆดูเนาะเนี่ยส่วนคอปก เราก็นาบไปเลย เราก็รีดทับลงไปเลย เพราะตรงนี้มันมีรอยที่ร้านซักแห้งเขาทำไปแล้วครั้งแรก เราก็รีดตามรอยพวกนี้ เนี่ยพอดี กิ๊บเลยเห็นไหมคะ นี่ไง พอออกมาก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนข้างนี้ก็เหมือนกันเนาะ ปกติเราก็วางอย่างนี้แล้วก็ เอาเตารีดไปรีดเลยมันก็จะเป็นรอยไม่สวย เราก็ใช้เทคนิคนี้เนาะ นี่ เอาไปปรับใช้ได้นะกับเสื้อเชิ้ตเนี่ย สังเกตไหมเสื้อเชิ้ตมีปกเนี่ยคอปกอ่ะ บางทีใส่ไปอ่ะตรงตัวอะไรยังสดอยู่เลยพอเรารีดด้านใน แต่ตรงคอนี่มันจะเป็นรอย เราใช้เทคนิคนี้ เห็นไหมคะ กิ๊บเลย นี่ไงโดยที่ไม่มีร่องรอยเห็นไหมเนี่ย นี่มาในส่วนของแขนเนาะ ในส่วนของแขน ที่ใช้นี่ ก็ใช้ผ้าเราที่บ้านนี่แหละแต่ส่วนเพื่อนๆท่านใดที่มีแบบว่าหมอนรองรีด พวกอะไหล่แขนอะไรพวกนี้ก็สามารถใช้ได้เนาะแต่เพิ่งใช้วิธีนี้ นี่ อัดเข้าไปเลย ตรงนี้ก็จะเรียบแต่ส่วนด้านแขนที่เราก็ไหลลงไป เอามาลากอีก แรกๆเราอาจจะยุ่งยากนิดหนึ่งเนาะ แต่พอรีดสักตัวสองตัวเนี่ยเราเข้าใจแล้ว เราก็จะสวยงาม นี่ เห็นไหมคะเรียบกริบเลย ข้างนี้ก็เหมือนกันเนาะ ข้างนี้ก็เหมือนกัน เราก็ใส่เข้าไป รีดให้เพื่อนดู ตรงนี้ให้เรียบๆ แล้วก็วางผ้า ซ้อนแบบไหนก็ได้ นี่ อัดเข้าไปเลย มันก็จะเรียบกริบ เห็นไหมคะพอเปิดมานี่เรียบกริบเลย อันนี้ก็ อย่างน้อยก็ประหยัดตังค์ไปนะคะ ในยุคนี้โควิด -19 ลดการเสี่ยงลดไปร้าน รีดเองที่บ้าน กิ๊บ เอาละ นี่เราก็มาดูรายละเอียด ตรงไหนที่ยังไม่เรียบ ช่วงท้องแขน นะ ไม่ยากค่ะ จิ้มท้องแขนเนาะ
รางวัลเลขท้ายสองตัวเลขที่ออก18
18
ถูกหวย
แฟน ถูกหวยไหม
ถูก120 บาท
ไม่ถือ18จริงๆเหรอ
ก็นี่ไง
18หวยมาจากไหนอ่ะ
ไม่รู้นะ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
ก็หวยอยู่โรงเรียนไงที่ครูเขาสอนนักเรียนหน้า1 ถึง 100ไง
คลิปเหรอ
ครับ
นับ1 ถึง 100ตัวไหนก็ตัวนั้นใช่ไหม
อืม
ใครโชคดีไปซื้อก็ถูกไปใช่ไหม
อืม
เขาจะเตะเราไหมถ้าเราไม่พูดแบบนี้
เราบอกทุกคนนะ เรื่องหวยอยู่ที่โรงเรียน ครูบอกนักเรียนทุกวัน
เสร็จแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยนะคะนี่ เรียบกริบ พอผ่านการอัดมา เราก็จะรีดได้ง่ายขึ้น เทคนิคนะถ้าเสื้อลักษณะ ที่ตัดออกมาลักษณะกึ่งสูทเนี่ยเราต้องหาไม้แขวนเสื้อที่เป็นลักษณะแบบนี้เนาะ ให้หนุนไหล่มันได้ทรง แล้วเราก็จะใส่แบบนี้ นี่เรียบร้อยนะคะ เสื้อขาว อันนี้ยกมาโชว์ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อขาว นี่ ขาวสมใจนะคะ เอาเทคนิคนี้ไปใช้กันได้นะคะรีดเสื้อให้ขาวเหมือนใหม่เสมอนะคะ เริ่มตั้งแต่การซักเนาะนี่ เอามาเพื่อนๆก่อน นี่ เริ่มตั้งแต่การซักนะคะ อันนี้ตัวนี้เข้าปีที่5แล้วนะคะอันนี้เข้าปีที่5แล้ว ตัวนี้2 ปี ผ้าอันนี้โรงพยาบาลแจกนะคะแล้วเราก็ไปเสียค่าตัดอย่างเดียว ส่วนตัวนี้ผ้าที่ร้านสูทมันจะขาวต่างกันนะคะนี่ ผ้าที่ร้านสูทขาวต่างกัน ผ้าขาวโอมู บ๊ายบายค่ะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะช่วยแชร์ให้เพื่อนๆนะคะเราจะได้มีเสื้อผ้าขาวใหม่เสมอนะคะประหยัดตังค์ด้วยในยุคโควิด -19 นะคะไม่ต้องไปที่ร้าน แล้วก็ได้ใส่เสื้อสวยๆได้ละ บ๊ายบาย เดี๋ยวมาติดตามกันนะคะ